สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามารู้จักกับหุ้น SoFi กันหน่อยนะครับ SoFi เนี่ยเป็นบริษัทที่ให้บริการทางการเงินหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับโดยหลักๆเนี่ยคือให้บริการนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลครับสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆครับการรวมหนี้การแต่งงานหรือการซ่อมแซมบ้านนะครับการรีไฟแนนซ์หรือสินเชื่อเพื่อการศึกษานะครับเพื่อนๆช่วยลดอัตราดอกเบี้ยนะครับการปรับปรุงเงื่อนไขการชำระคืนนะครับมีสินเชื่อบ้านนะครับสำหรับการซื้อบ้านหลังแรกหรือว่าการรีไฟแนนซ์บ้านหลังเดิมนะครับมีบัญชีเงินฝากด้วยนะครับบัญชีออมทรัพย์แล้วก็บัญชีกระแสรายวันที่ให้ดอกเบี้ยสูงนะครับมีบริการการลงทุนนะครับซื้อขายหุ้นกองทุนรวม ETF นะครับผ่านแพลตฟอร์มของ SoFi นะครับและสุดท้ายที่ SoFi มีนะครับก็คือในรูปแบบของประกันชีวิตประกันภัยนะครับทั้งประกันบ้านประกันรถยนต์นะครับ SoFi ก็มีทั้งหมดนะครับจุดเด่นของ SoFi ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็คือบริการออนไลน์นะเพื่อนๆเน้นสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายนะครับดอกเบี้ยต่ำนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีเครดิตที่ดีนะฮะ และที่สำคัญครับ SoFi ไม่ค่อยมีค่าธรรมเนียมแอบแฝงนะเพื่อนๆโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับและมีเครื่องมือช่วยวางแผนช่วยให้ลูกค้าเนี่ยจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าข้อมูลของ SoFi นะเพื่อนๆน่าจะหาอ่านกันได้นะครับตามอินเทอร์เน็ตดังนั้นผมจะไม่ได้ลงลึกอะไรให้ได้มากมายครับแต่จะมาชวนทุกคนคิดวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับว่าทำไมเนี่ยเราต้องลงทุนใน SoFi นะครับหุ้นนี้มีอะไรที่น่าสนใจและน่าดึงดูดนะครับผมก็เลยรวบรวมมา 10 ข้อนะครับ 10 ภาพที่จะนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ มีโปรโมชั่นจาก Webull มาฝากกันนะครับเพื่อนๆเพียงเพื่อนๆเนี่ยเปิดบัญชีนะครับและฝากเงินกับ Webull นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดหุ้นอเมริกานะครับ Webull ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้านะครับที่ทำตลาดในบ้านเราอยู่นะครับเขาทำแคมเปญนะเพื่อนๆเพียงสมัครนะครับแล้วก็เปิดบัญชีกับ Webull นะครับฝากเงิน 20,000 บาทนะครับลุ้นรับหุ้นอเมริกามูลค่า 1,000 บาทนั่นเองนะครับโดยหุ้นที่เพื่อนๆอาจจะได้ลุ้นรับนะครับก็จะมีหุ้น Tesla นะครับ Nvidia นะครับ Berkshire Hathaway นะครับ Apple นะครับ แล้วก็ Microsoft Google ด้วยนั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึง 31 ตุลาคม ปี 2567 นะครับก่อนเวลา 5 โมงเย็นนั่นเองนะครับโดยเราเนี่ยเมื่อฝากเงินเข้าไปแล้วนะครับเราจะต้องซื้อหุ้นนะครับกี่บาทก็ได้นะครับจำนวน 5 ครั้งนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเองนะครับที่สำคัญนะครับเราก็ยังจะได้รับค่าคอมมิชชั่นฟรีเป็นจำนวน 90 วันนะเพื่อนๆก็ถือว่าเทรดฟรีเลยนะครับในช่วงเวลา 90 วันนับตั้งแต่เราลงทะเบียนและเปิดบัญชีนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดบัญชีแล้วก็ฝากเงินนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ตรงนั้นเพื่อเปิดบัญชีได้เลยนะครับสำหรับข้อแรกนะเพื่อนๆการที่เฟดประกาศลดดอกเบี้ยนะครับน่าจะเป็นโมเมนตัมที่ดีให้กับ SoFi นะครับเพราะถ้าเพื่อนๆดูจากภาพตัวนี้นะครับภาพการปล่อยสินเชื่อของ SoFi เนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกๆไตรมาสนะครับและเป็นแนวโน้มที่ดีนะฮะ การที่เฟดประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเนี่ยจะทำให้ SoFi เนี่ยเริ่มปล่อยสินเชื่อมากขึ้นครับ หลังจากที่เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวนะฮะแล้วก็คนเนี่ยกู้น้อยลงนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดชำระหนี้นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเพื่อนๆ YOY growth ของ SoFi เนี่ยเติบโตได้ดีมากๆเลยนะครับ และ โดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19%นะครับ ต่อมานะครับ ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิหรือว่า NIM นะครับกำลังขยายตัวนะเพื่อนเงินฝากที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ช่วยลดการพึ่งพาเงินกู้นะครับทำให้ NIM เนี่ยสูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งนั่นเองครับ เพื่อนๆลองดูเส้นสีฟ้านะครับก็คือของ SoFi นะครับ ส่วนเส้นสีเขียวก็คือของอันอื่นฮะก็จะเห็นว่า SoFi เนี่ยมีการเติบโตขึ้นเป็นในทิศทางที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อที่3นะฮะบริการทางการเงินของ SoFi เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆ โดยรายได้จากผลิตภัณฑ์ทางการเงินของ SoFi เนี่ยเติบโตขึ้นถึง 39%ครับ YOY นะฮะ แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง 80%ครับในไตรมาสที่ 2 ปี 2024 นะครับ ซึ่งจะทำให้กำไรรวมของ SoFi เนี่ยดีขึ้นด้วยนะเพื่อนๆ ลองดูนะฮะราคานะครับกำไรเนี่ยเติบโตขึ้นดีมากๆเลยนะครับ การ growth ของ SoFi เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่น่าจับตามองนะเพื่อนๆ ย้อนอดีตไปจนถึง Q1 ปี 2021 เนาะมาจนถึง Q2 ปี 2024 ที่อัปเดตมานะ จะเห็นว่าการเติบโตเนี่ยเติบโตด้วยตัวเลข 3 หลักนะครับ แล้วก็ลดลงมาเป็นตัวเลข 2 หลัก แต่ก็ยังเติบโตใน position ที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับบริษัทที่ยังไม่ได้ใหญ่มากมายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ global มากมายขนาดนั้นครับ การรักษาโมเมนตัมการเติบโตได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ข้อที่ 4 นะฮะบัญชี Galileo ของ SoFi นะยังคงเติบโตนะครับ รายได้จากTech Stack บริการทางการเงินนะเพื่อนๆ คิดเป็น 45%ของรายได้ของ SoFi นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า SoFi ไม่ใช่แค่ ธนาคารแบบดั้งเดิมนะครับ แต่ว่ายังเป็นบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ดีมากๆนะครับ เพื่อนๆลองดู Galileo Account นะฮะหน่วยเป็น million นะครับ ก็จะเห็นว่าเติบโตขึ้นตลอดนะครับ มีช่วงที่drop ลงไปบ้างนะฮะแต่ในระยะยาวเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยมีบัญชีถึง 158 ล้านบัญชีนะใน Q2 ปี 2024 นะ และถ้าเทียบอัตราการเติบโตของการเปิดบัญชีจาก SoFi เนี่ยก็จะเห็นว่าการเติบโตเนี่ยมีแนวโน้มที่ค่อนข้างลดลงนะฮะ แต่ว่าถ้าเราดูเป็นรายไตรมาสเทียบกันเนี่ยก็จะถือว่า ในระยะยาวเนี่ยเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างยั่งยืนนั่นเองนะครับ ข้อที่ 5 นะฮะ SoFi เนี่ยเป็นแอปแพลตฟอร์มนะครับที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ และเป็นแพลตฟอร์มที่ครบวงจรมากนะครับ ผู้ใช้สามารถเข้าถึงบริการที่หลากหลายของ SoFi ได้นะครับ ซึ่งครอบคลุมกว่าแอปการลงทุนนะครับอย่าง Charles Schwab นะครับหรือว่าของ JP Morgan เองก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาคร่าวๆนะฮะเพื่อนๆที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะ คิดว่าคนที่อยู่ในอเมริกา หรือว่าคนที่ใช้บริการของ SoFi ได้เนี่ยก็น่าจะมีประสบการณ์ที่ดีกับการใช้งาน User ของเขาเนาะหน้าตาของเขาเนี่ยก็ออกแบบมาได้สวยงามนะฮะแล้วก็ เพื่อนๆนะครับ นักลงทุนรุ่นใหม่นะก็หันมาใช้บริการของ SoFi มากขึ้น จากข้อดีที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะว่าในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับในเรื่องของใช้งานง่าย user friendly นั่นเองนะ อีกไปนะครับเพื่อนๆ SoFi เนี่ยมีสถานะทางการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเกือบ 2 เท่าของหนี้นะฮะแล้วก็ SoFi เนี่ยได้ลดหนี้ลงอย่างจริงจังนะครับ หลังจากที่เฟดเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี 2022 นั่นเองนะหากเพื่อนๆดูนะครับแท่งสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็น total debt เนาะหรือว่าหนี้โดยรวมนะครับ แล้วก็สีส้มเนี่ยก็จะเป็นtotal common equity นะส่วนของผู้ถือหุ้นนะฮะ ถ้าเพื่อนๆลองดูนะฮะสีฟ้าเนี่ยจะลดลงแบบมีนัยสำคัญนะครับ มีปี 2022 เนาะที่หนี้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ปี 2023 เนี่ยก็ลดลงนะปี 2024 ที่ยังไม่เต็มปีก็จะเห็นว่าหนี้ลดลงเยอะมากนะครับ และในส่วนของผู้ถือหุ้นนะก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าปี 2024 เนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี 2023 ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ และข้อที่ 7 นะครับเพื่อนๆ แม้ว่าการเติบโตของสมาชิกของ SoFi จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายทางการตลาดของ SoFi เนี่ยกลับลดลงนะ ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ แสดงว่าผลกระทบจากเครือข่ายของ SoFi เนี่ยกำลังทำงานนะ เพื่อนๆลองดูเส้นกราฟสีส้มกับสีฟ้านะฮะก็จะเห็นว่าจำนวน member ของ SoFi เนี่ยเป็นสีส้มเนาะก็จะเห็นว่าค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะฮะแต่สีฟ้าเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานนะครับลดลงแบบมีนัยสำคัญก็ถือว่าดีนะต้นทุนลดนะครับ SoFi ในตอนนี้นะครับมีมูลค่าถูกกว่า traditional bank นะฮะหรือว่าธนาคารแบบดั้งเดิมนะครับ SoFi เนี่ยซื้อขายที่มูลค่า 1.15 เท่าของมูลค่าซื้อขายตามบัญชีนะในขณะที่ JP Morgan นะครับธนาคารอันดับ 1 ของอเมริกาตอนนี้นะครับซื้อขายที่ประมาณ 1.9 เท่านะฮะ 45%รายได้ของ SoFi เนี่ยจะมาจาก Tech Stack นะครับแล้วก็บริการของการเงินเองก็ตามนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของผู้บริหารนะครับเพื่อนๆหรือว่า CEO ของเขานั่นเองนะครับ CEO คนนี้นะครับมีประวัตินะครับแล้วก็มีbackground ที่ค่อนข้างดีนะครับมีประวัติการทำงาน และมีวิสัยทัศน์ของคุณคนนี้เนี่ยชื่อแอนโทนีนะครับโนโตนะซึ่งบ่งบอกถึงความสามารถในการบริหารนะครับเพื่อนๆอันนี้หน้าตา CEO นะเพื่อนๆลองดูไว้นะครับว่าเขาเนี่ยจะพา SoFi ไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะหากใครกำลังสนใจใน SoFi ลองเอาประวัติของคุณคนนี้เนี่ยไป search ดูได้นะฮะ และข้อสุดท้ายนะครับที่ทำให้ SoFi เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพื่อนๆคือนักลงทุนสถาบันเนี่ยกำลังเข้าลงทุนใน SoFi นะครับแสดงความเป็นเจ้าของของสถาบันนะครับที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับหลังจากการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกที่ประกาศโดยเฟดนะครับซึ่งบ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นในมูลค่าของ SoFi นั่นเองนะครับเพื่อนๆแท่งสีเขียวเนี่ยก็จะเห็นว่าเติบโตขึ้นแบบมีนัยสำคัญนะครับตั้งแต่ประมาณปลายปี 2023 นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันนะเพื่อนๆสวนทางกับราคาหุ้นนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยร่วงเอาร่วงเอานะฮะ แสดงว่าในอนาคตเนี่ยหุ้นนี้ก็น่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดี แล้วก็ได้ความเชื่อมั่นจากนักลงทุนสถาบันนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูพื้นฐานหุ้นอย่าง SoFi นะครับจาก Seeking Alpha กันหน่อยนะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.76 เหรียญนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย SoFi ปิดลบไปนะครับประมาณลบ 22%นะฮะ1ปีนะครับทำผลงานไปได้ 4.86%นะครับ 5 ปีนะฮะนะครับน่าจะเข้าตลาดไม่ถึง 5 ปีนะเราต้องดูตั้งแต่เข้าตลาดมาหน่อยนะปิดลบไปประมาณลบ 25%นะครับเพื่อนเข้าตลาดในปี 2020 นะครับก็ถือว่ายังเป็นหุ้นที่ยังอยู่ในตลาดไม่นานมากนะครับและตั้งแต่ IPO มาราคาหุ้นก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับหากเราพิจารณา forward PE ตอนนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแพงนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณ 71.93 นะครับและ Market Size ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 8.27 billion นะครับเป็นหุ้นขนาดกลางนั่นเองนะครับ Rating จากนักวิเคราะห์มีทั้ง Buy ทั้ง Hold นะ Valuation ตอนนี้เนี่ยได้เกรด C นะครับอัตราการ growth เนี่ย A เลยนะครับถือว่าดีนะฮะอัตราการทำกำไรเนี่ย F นะครับ Momentum D นะฮะแล้วก็ EPS Revision B ลบนะฮะเรามาย้อนดูไตรมาสของ SoFi กันหน่อยนะครับตั้งแต่ปี 2021 นะฮะก็จะเห็นว่า SoFi เนี่ยไม่สามารถทำกำไรนะตั้งแต่เข้าตลาดหุ้นมานะครับแล้วก็ EPS เนี่ยติดลบมาโดยตลอดนะครับมาเป็นบวกเนี่ยในปี 2023 ตอนปลายปีนะครับและ SoFi ก็เริ่มทำกำไรได้ 3 ไตรมาสนะครับล่าสุดนั่นเองนะครับหากเรามาพิจารณาการเติบโตของ SoFi นะครับถือว่าการเติบโตย้อนหลังเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะเพื่อนๆและก็เติบโตเป็นตัวเลข 2 หลักมาโดยตลอดนะครับถึงแม้ว่าแนวโน้มเนี่ยจะลดลงเองก็ตามนะครับก็เรียกได้ว่าธนาคารที่เป็น FinTech น้องใหม่อย่าง SoFi นะครับก็ถือว่าเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีนะครับแม้จะยังสู้พี่ใหญ่หรือว่าธนาคารแบบดั้งเดิมไม่ได้นะครับแต่ FinTech อย่าง SoFi เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าจับตามองรวมถึงเหตุผลทั้ง 10 ข้อที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้เนาะก็ทำให้ SoFi เนี่ยมีโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีแล้วก็น่าดึงดูดมากๆนะครับในหมู่นักลงทุนที่ชื่นชอบบริการทางด้านการเงินนะครับหากใครอยากจะเป็นสายหุ้นซิ่งที่อยากจะได้สายแบบธนาคารสาย FinTech นะครับสายดอกเบี้ยสายบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ SoFi ก็น่าสนใจนะครับทีนี้เรามาดูพื้นฐานหุ้นนะครับจากเว็บไซต์ของ Deepscope นะซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการวิเคราะห์หุ้นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองใช้บริการนะก็ผมพูดไปหลายคลิปแล้วเนาะก็ใช้บริการฟรีนะครับ7วันหลังจากนั้นมีคิดค่าบริการนะครับหากใครอยากจะใช้บริการครับเพื่อนๆอย่าลืมกรอกโค้ด USAD ครับก็มาจากช่องผมลดไปเลยนะครับ 10% ฮะรายละเอียดอยู่ที่ช่อง description นะครับนะ quality score เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนได้ 38 คะแนนนะฮะ timing score เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเนื่องจากว่าหุ้นเนี่ยอยู่ใน position ที่เราสามารถ เข้าไปพิจารณาได้นะครับ แนวโน้มหุ้นเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเพื่อนๆ และหากเรามาพิจารณาปัจจัยทางคุณภาพ PBV นะฮะก็ถือว่าต่ำนะครับกว่าค่าเฉลี่ยของ sector เดียวกันกับเขานะแล้วก็แนวโน้มเนี่ยก็เป็นเทรนขาลงนะครับสำหรับ PBV ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ PE นะฮะก็ยังไม่สามารถประเมินค่าได้เนาะเนื่องจากว่าเพิ่งจะทำกำไรได้ไม่กี่ไตรมาสนะฮะ ปัจจัยทางคุณภาพได้ไปแค่ 38 คะแนนนะครับ ต่อไปปัจจัยทางเทคนิคนะครับถ้าเราพิจารณาจาก indicator MACD นะครับ RSI นะครับ ADX อะไรพวกนี้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปสุขภาพทางการเงินนะฮะเพื่อนๆในส่วนของ Debt นะฮะนี่อันนี้ดีมากเลยนะ Debt ลดลงครับหนี้ลดลงนะครับ นะฮะก็จะเห็นว่า ลดลงตั้งจาก 1.61 มาเป็น 0.53 ณ ปัจจุบันเนาะ นะครับ Quick Ratio นะครับ FCF Share นะตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่นะครับ กระแสเงินสด ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นบวกมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ อาจจะต้องรอบริษัทเนี่ยพิสูจน์ตัวเองอีกหน่อยนะครับสำหรับ SoFi นะฮะต่อไปประสิทธิภาพการทำกำไรนะครับ Gross Profit Margin นะฮะก็ถือว่ายังค่อนข้างสวิงอยู่นะฮะในปี 2023 เนี่ยทำได้ดีนะฮะแต่ก็ในปีนี้ก็ drop ลงมานะครับเหลือประมาณ 50%นะฮะ นะครับแล้วก็ operating margin นะครับก็ถือว่าลดลงนะครับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยลดลงอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ net profit margin นะครับ asset turnover ROE ROA นะเพื่อนๆก็ลองดูตามนี้ได้เลยนะครับ พิจารณาที่ราคาไหนดีนะถ้าเพื่อนๆลองดูราคาย้อนหลังของ SoFi เนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างผันผวนมากๆเลยนะการขึ้นแรงลงแรงนะครับ แล้วก็โอ้โห ขึ้นไป peak ที่ประมาณ 24-25 เหรียญนะฮะ แล้วก็ล่าสุดก็ drop ลงมานะครับ เป็นหุ้นต่ำ10นะฮะต่ำ10 เหรียญนะครับ หากใครอยากจะเข้าลงทุนนะ อาจจะต้องลงทุนในระยะยาวนิดนึงนะครับ ต้องรอให้หุ้นเนี่ยยืนได้แบบมั่นคงนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังแบบ ต้องพยายามอ่ะเพื่อนๆในการแบบ ชิง member หรือว่าขยายฐานลูกค้าอยู่นะครับ แต่ก็ ถือว่าบริษัทเดินทางมาได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่า ถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยยังทำกำไรได้ดีนะฮะหุ้นก็มีสิทธิ์ปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ หากใครอยากจะเข้าลงทุนนะครับ แนวรับที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับ ประมาณ 6.3 เหรียญนะครับ อ่ะแล้วก็ถ้าหลุด 6.3 ก็รอตรงข้างล่างนี้ครับ ประมาณ 5.3 นะครับ แล้วก็อีกไม้หนึ่งที่ประมาณ 4.4 เหรียญได้เลยนะครับ เราลองดูกราฟแบบ week กันหน่อยนะฮะว่าในระยะยาวเนี่ย SoFi เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเพื่อนๆเขาลงมาไกลมากเลยนะฮะและตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง under value นะถ้าเทียบกับ หุ้นการเงินด้วยกันนะเพื่อนๆเนี่ย ในขณะที่ยอด member ก็โตนะฮะรายได้ก็โตoperating margin หรือว่า กำไรในการดำเนินงานนะครับก็ดีนะฮะค่าใช้จ่ายในการบริหารก็ลดลงงบการตลาดก็ลดลงนะครับแต่ว่ารายได้โตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะฮะแสดงว่านักลงทุนเนี่ยยังไม่เชื่อมั่นนะเพื่อนๆเราเนี่ยถ้าเราอยากจะหาหุ้นที่หลายๆเด้งหรือว่าลุ้นหุ้นเด้งลุ้นหุ้นโกรทเนี่ยก็ลองเอาปัจจัยเหล่านี้ไปพิจารณาดูนะครับผมไม่ได้บอกว่าหุ้นนี้ดีหรือหุ้นนี้ไม่ดีนะครับเพื่อนๆลองฟังข้อมูลที่ผมแบ่งปันให้เพื่อนแล้วก็ลองเอาไปวิเคราะห์เองนะครับว่าเราเนี่ยชอบหุ้นแนวนี้หรือเปล่านะครับ